นี่เป็นขากลับนะคะ <laughs> อารมณ์เสีย เจอเลย กับบรรยากาศนะคะ ต้มยำส้มตำ ปลาท่องโกยัดไส้นะคะ นี่ เป็นร้านขายของนะคะ ย้อนยุค
ข้าได้ยินแต่ขนมบัวลอย
ถนนเชียงคานนะคะ กับบรรยากาศ ยามเย็นเย็น ไม่เย็นแล้วค่ะ ดึกแหละ <laughs> เดี๋ยวนะคะ ใครจะมาเที่ยวก็ลองมาได้นะคะ มาเดินเที่ยวกับบรรยากาศเย็น เริ่มเข้าฤดูหนาวแล้ว นี่เป็นขากลับแล้วนะคะ เราจะเดินกลับกันแล้ว โอ้ ปลาหมึกเหรอคะ ปลาหมึก หืม ลอดช่อง
ร้านจับฉลากไม่มีวันได้กล่องสุ่มใหญ่
เออ
เพราะว่าร้านจับฉลาก
ค่ะ
ที่มีกล่องสุ่มใหญ่แล้วว่าไม่มีวันได้กล่องสุ่มใหญ่หรือว่าเขาใส่แต่รางวัลเล็กไว้
อืมน่าจะใช่นะ
ตอนเมื่อกี้เขาพูดว่าไม่ให้ดูด้วย
อืมเขาไม่ให้ดูหรอกเป็นกล่องสุ่มอ่ะ เพราะว่าเขาซื้อ เขาซื้อไปก็
แสดงว่าใส่แต่รางวัลเล็ก
อืม
กับกับอีกก็ไม่ได้
ค่ะ ขอบคุณค่ะ มะละกอ
ไม่เข็ดไม่เข็ด
ยังค่ะ
ห้าท่านนะครับผมโต๊ะว่างครับผมเป็นโต๊ะนี้ครับลูกค้าเชิญครับ ริมเต็มนะครับผมลูกค้านั่งดื่มยาวเลยครับผมข้างบนก็เต็มเหมือนกันครับผมใช่ครับเข้ามาที่หนึ่งครับเชิญครับ โอ้ลูกค้าคนละสองคนเราเป็นช้างหนึ่งครับช้างหนึ่งแก้วสองใบน้ำแข็งไม่ต้องช้างหนึ่งแก้วสองใบน้ำแข็งไม่ต้องครับ
<laughs>
โอเคเดี๋ยวนะครับ
ยังไม่เข็ดอีกเหรอ วันนี้
ยังไม่เข็ด
ร้านแรกยังไม่เข็ด
นึกว่าจะได้ไปกินข้าวที่บ้าน
ร้านแรกยังไม่เข็ดเหรอพี่เด็กอะ
อ่าพี่นิกเนี่ย
มีอะไรบ้าง
อ่า
อันนี้ซอน
ส่วนอาจารย์นะครับหนึ่งนะครับผม
บรรยากาศดีมากเลยนะคะ
เครื่องดื่มรับอะไรดีครับวันนี้สิงห์ไฮเนเก้นเลียวช้างแล้วก็เบียร์ลาวครับ
อันนี้ไอติม
ไม่ค่ะ
ไม่ค่ะ
เป็นน้ำเปล่านะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ได้ครับผมได้ครับ
มีอันนี้เริ่มต้นด้วยของน้องอ่ะ
ยำผักกูดมะพร้าวคั่ว
เอาไอติมเลยมะม่วง
น่าอีทอยู่นะ
เคเค
ฮะหรือว่าจะเอายำปลาผงทอดกรอบ
เออ
หรือว่าจะเอา
ใช่มะม่วง เอาทุเรียน
ยำอะไรนะ
เอายำวุ้นเส้น
ยำวุ้นเส้น
เป็นนี่ยำวุ้นเส้น
เอากิน
เนอะ
หรือว่าเอายำ
ไอติมหายเลย
ยำผักกูดมะพร้าวคั่ว
ถ้ากินไอติมแล้วมันหายปั๊บก็ไม่ได้กินของหวาน
ก็อย่าง
เอาอีกอัน
เอานี่
เดี๋ยว เอายำผักกูดดีกว่า
เอานี่หนึ่ง
เอายำผักกูดไม่ต้องยำวุ้นเส้นแล้ว
อืม
เอา
มะพร้าวคั่ว
ตรงนี้คือ
มีอะไร มีปีกไก่
เอาอะไร
ปีกไก่
ยังไม่เข็ด
อะไรนะคะ สั่งน้ำเปล่าไปจากบูธผู้ชายไปแล้วค่ะ
ต้มส้มไก่
ต้มยำดีกว่านะติ
ต้มยำไหน
อยากปีกไก
เป็นต้มยำปลาน้ำโขง กับต้มยำปลาน้ำโขงน้ำข้น
เอาต้มส้มปลาน้ำโขง
ไหนอะ
อืม
เนาะ
เออ
เอาเป็นไฟ
โอเค
เอาพอกรุบกริบ
เอาจะเป็นไฟก็ได้
เออ
เออมันไม่มีปีกไก่อ่ะ
พอกรุบกริบ พอกรุบกริบ
อ๋อนี่ไงต้มยำ
มันไม่มี
เอาเป็นไฟวะ
กุ้งที่บ้านเราก็มีตัวใหญ่
เรากลับไปกินกุ้งที่บ้านเรา
เอาแค่นี้แหละพอกรุบกริบ
ๆอืม พอกรุบกริบนะคะ คือนั่ง นั่งรอหนึ่งชั่วโมงค่ะ
เครื่องดื่มก็มี
แต่ไม่ได้กินนะคะ <laughs> คือ
แล้วก็เลยเปลี่ยนร้าน
สาวเสิร์ฟทำบิลหาย
หาย
ใช่ค่ะ แล้วเราก็นั่ง
ยังไม่ได้ทานข้าวเหรอครับผม
ยังเลยค่ะ นั่งรอหนึ่งชั่วโมงค่ะ
ไปกินร้านไหนนะครับ
อะไรจันเจ้าจันเจ้า
นั่งตรงนู้นค่ะ
จันเจ้าเหรอครับ
อะไรสักอย่าง
ใช่ค่ะทำบิลหายค่ะ
นั่ง นั่ง
นั่งรอหนึ่งชั่วโมงค่ะ
หนึ่งชั่วโมงเหรอครับผมโอ้เดี๋ยวต้องเผื่อเวลาให้ในครัวผมด้วยนะครับผมแจ้งลูกค้าก่อนครับผมรับเมนูทานเล่นก่อนไหมครับผม
น้องน้องปิดไว้ลูก
มีเครื่องดื่มด้วย
เปล่า
พอกรุบกริบเนาะ
สองจานเคค่ะพี่ขา
แม่มีเครื่องดื่ม
ได้ครับผม
มีเครื่อง
ขอไปครับวันนี้ลูกค้า
โมโหหิวนะนี่
โมหิวใช่ไหมโอเคเดี๋ยวดูเมนูทานเล่นก่อนนะครับผมวันนี้มีไก่ยอทอดครับผม
เอาบอ เกี๊ยวผักลวก
ไม่ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ
เพิ่งทอดใหม่ๆเลยนะครับผมระหว่างรอเมนูอาหารครับ
ค่ะ ค่ะ
ร้านนู้นอุตส่าห์ซื้อซื้อน้ำซื้ออะไรมาเลย
ใช่ไหม
<laughs>
ไม่ได้
เสียใจเนาะ
เออ
เสียใจจังเลย
ที่หลังไม่ซื้อ
ไป ไปอีกไหม
ที่หลังที่หลังไม่ไปร้านโน้นเลย
โอเค
อันนี้คืออะไรอ่ะ เหมือนซ่อมเลย
บ๊ายบาย
ซ่อม ไม่ซ่อมเหรอ แม่นี่คือซ่อม